สูทหล่อแต่ลมมันแรง วันนั้นผมต้องไปงานแต่งงานเพื่อน เลยหยิบชุดสูทผู้ชายตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมา ใส่แล้วหล่อจัดรู้สึกเหมือนพระเอกซีรีส์เกาหลี เดินเข้างานด้วยความมั่นใจ ทุกสายตาหันมามองผมก็คิดในใจ ใช่สิวันนี้เราคือที่สุดของงาน แต่จู่ๆมีลมพัดแรงเข้ามาจากข้างหลัง ชายสูทเปิดภาพ เผยให้เห็นว่า ผมลืมตัดแท็กไซส์ เอ็กซ์ เอล ที่ห้อยอยู่หลังคอ เพื่อนเดินมาทักเบาๆ สูทเท่นะแต่พี่จะขายของต่อเลยไหม สุดท้ายทั้งงานจำผมได้ในนาม นายแบบสูทพร้อมขาย สูทจะดูดีแค่ไหนก็แพ้แท็กที่ลืมตัด ความหล่อมาพร้อมความรับผิดชอบ เช่นตรวจหลังคอ ถ้าชอบชุดสูทผู้ชายชิ้นนี้มีสินค้าอยู่ในตะกร้านะ รีบสั่งซื้อเลยอย่ารอช้า สูทหล่อแต่ลมมันแรง วันนั้นผมต้องไปงานแต่งงานเพื่อน เลยหยิบชุดสูทผู้ชายตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อ